คลิปวิดีโอประเภทการเปิดตัวนะครับ เรานิยมถ่ายทำและตัดต่อด้วยเทคนิค ค่อยๆเปิดตัว ค่อยๆแง้มให้ผู้คนได้มีความสนใจว่ามันคืออะไรกันแน่ เพื่อสร้างความน่าสนใจให้กับคลิปของเรานะครับ และสามารถทำได้แบบนี้ครับ คิดง่ายๆแบบนี้นะครับ ผมจะเปิดตัวกล้องกับชุดนี้นะครับ ทั้งชุดผมก็จะถ่ายแค่จุดเล็กๆนะครับ เช่นถ่ายเลนส์ก่อน ถ่ายปุ่มก่อน ถ่ายไดแอล ถ่ายจอ ถ่ายทีละนิดทีละนิด เสร็จแล้วซีนสุดท้ายเราก็จะเผยว่าตัวกล้องทั้งหมดเนี่ยมีหน้าตาเป็นแบบนี้ ตัวอย่างที่ผมไปถ่ายก็คือผมถ่ายวงปี่พาทย์นะครับ ผมจะถ่ายทีละชิ้นครับ ถ่ายระนาดก่อน ถ่ายปี่ก่อน ถ่ายกลองก่อน ถ่ายทุกอย่างที่เป็นรายละเอียดนะครับ เล็กๆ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  แล้วก็นำเสนอทีละเล็กๆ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  แล้วมาปิดซีนสุดท้ายแบบเป็นวงภาพรวมด้วยวงแบบเต็มวงที่เล่นเต็มวง ไปดูครับ ก็นำไปปรับใช้ให้เข้ากับคลิปของตัวเอง ให้เข้ากับสินค้าของตัวเอง ให้เข้ากับบริการของตัวเองนะครับ มีคำถามมีปัญหาเกี่ยวกับการถ่ายภาพ ถ่ายวิดีโอตัดต่อแต่งภาพ ก็สอบถามมาได้ในทุกๆช่องทางครับ